นี่ครับ หลังจากสองชั่วโมงนะครับ สามสิบนาทีนี่แห้งแล้ว แต่ถ้าจะทาซ้ำเนี่ยสองชั่วโมงเขาว่างั้น ผมก็สองชั่วโมงละก็เลยลงสีจริง อันนี้แค่รอบเดียวนะครับ สีจริงก็ค่อนข้างจะ ขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเราทาดีแต่ก็ยังมี <coughs> รอยด่างนะฮะ เราต้องทาสองรอบ โอเค มือเดียวมือเดียว นี่ครับ ทาง่ายครับ ถ้าช้ากว่านี้ก็ แดดจะร้อน ทำงานยาก รอบแรกเสร็จแล้วครับ มาดูกัน ต้องทิ้งไว้สามสิบนาทีนี่คือผิวหน้าจะแห้งนะครับ ผิวหน้าจะแห้ง แล้วก็สองชั่วโมงถึงจะทาทับได้นะครับ อันนี้เป็นรอยต่อเสาฮะเดี๋ยวผมจะลงสีเข้ม ตัดนะ นี่ก็เว้นไว้ โอ้ทาไม่ยากครับ แต่ใช้เวลา ทานานๆแล้วก็เดี๋ยว ก็จะชินนะมันล้างลูกกลิ้งบ่อยๆฮะ เวลาพักก็เอาลูกกลิ้งแช่น้ำไว้ไม่งั้นแข็งนะครับ โอเค เดี๋ยวมาอัปเดตนะครับ ทาเสร็จแล้ว วันนี้ น่าจะได้เท่านี้ รอให้สีแห้งสองชั่วโมง แล้วก็ตรงนั้นก็ ร้อนมาก นะไม่ไหว เดี๋ยวมาต่อกันพรุ่งนี้นะครับ ทาซ้ำรอบสองด้วย แล้วก็ มาขึ้นแผงใหม่ด้วย ข้างในยังไม่ได้ทานะ ข้างนอกอย่างเดียว โอเคครับ เดี๋ยวมาอัปเดตต่อ อัปเดตเมื่อวานนะครับ บานกลางนี่เรายังไม่ได้ทา วันนี้ก็เลยเราทาไว้ แล้วก็ทิ้งให้มันแห้งสองชั่วโมงนะครับ รอบแรกเราทาแล้วรอบสอง ทาแล้วรอบสอง อันนี้เหลือรอบสองนะที่เรายังไม่ได้ทา จะเห็นว่ามันจะด่างๆหน่อย เดี๋ยวเราทารอบสองแล้วก็ น่าจะ เนียนนะมันยังมีขาวๆบ้างนะ เดี๋ยวสังเกตเห็นนะฮะ มันยังมีด่างๆขาวๆเนี่ยเห็นไหมครับ แต่ถ้าเราทาสองรอบแล้วเนี่ยครับมันจะเนียนไปเลย สองรอบก็พอนะครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวมาอัปเดตดูกัน ครับ ตอนนี้สีรอบสองก็เสร็จแล้วนะครับ ดูแล้ว เนียนกลมกลืนนะครับ เหลือแต่ตัดขอบเสานะครับ อ๋อ ไม่ยากครับ แต่ใช้เวลา ครับ ตรงนี้ก็ ทาแล้วนะครับ สองรอบก็จะเนียนหน่อยๆ โอเค เดี๋ยวตัดเสาแล้วก็ มาอัปเดตให้ดูนะครับ ครับ เพื่อความสวยงามนะฮะ เราก็ใช้เทป แปะกันล้ำเส้นหน่อยให้เส้นมันคมๆนะฮะ เส้นมันคมๆครับ ด้านหลังนี่เสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับ โอ้เยี่ยมเลย เนียนกริบ สวยงามตามท้องเรื่อง โอ้ ไปทากันต่ออีกนิดเดียว อ่า เสร็จแล้วนะครับ รอบว้าบ โอ้ เนียนกริบ อีกนะอีก โอ้ ตรงกริบ อ่า นี่ซึมนิดนึง สีเหลว ก็ โอเคเลยครับ นะครับ อัปเดต เหลือกระจกที่ยังไม่ได้เอาออก โอเค ช่องแสงนะครับ ประมาณนี้ สองวัน เป็นอันเสร็จ ก่อนที่ฝนจะมา ก็มีซึมบ้าง สีเยอะ ถ้ารีดไม่ดีนะ ถ้ารีดดีมันก็จะคมแบบนี้นะครับ โอเค พอเป็นแนวทาง ทำเองได้นะครับ นะครับ เสร็จแล้ว เนียนตา เสร็จแล้วก็ พอได้